มาส่งของครับพี่
มาเลยจ้ะมา
เห็นถ่ายรายการทิชชู่ไหมครับ เห็นถ่ายรายการอยู่เผื่อพี่อยากออกกำลังกายไหมฮะ
ฮะ
อยากออกกำลังกายพี่เอาดัมเบลด้วย
มีอะไร
ยกหนักได้พี่ เผื่อพี่อยาก
ไอ้หนู
ครับ
มึงส่งของหลายอย่างแล้วเนี่ยอยู่แอปอะไรวะเนี่ย
เอางี้พี่ผมเห็นพี่สวยดีผมขอจีบด้วยพี่
ได้ยังไง
นี่ครับ
อะไรวะเนี่ย
จะได้ไม่ห่างกันไกลจะได้ไม่ห่างกันไกลพี่
มึงแต่งตัวเป็น messenger เพื่ออะไร
ชุดเขาให้มาอาลีเขาให้มา
เขาจะแต่งเต็มอะไรขนาดนั้นนะ
ผอบอรีวายไม่เคยดู Attack on Titan เหรอมึงอยากเห็นอาจารย์วิปริตปะล่ะ
มาเปิดมาเลย ติดการ์ตูนด้วยเฮีย
item เขาน่ารักทุกอันเลยนะแต่ตอนนี้กูสังเกตได้อย่างนึงเลยคือไม่ควรใส่รวมกัน
ว่า
ไม่อยากขาย
แต่ทรงมึงได้เลยนะ
กว่ากูจะมาถึงจุดนี้กูใช้เวลานะ ให้กูโดน
ไม่ใช่วันนี้เป็นเขาขายยาเหรอมึงมั่วหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
หนูขายยาเหรอ
ขายค่ะ
งั้นให้น้องกลับไปเลยเดี๋ยว
เขาบอกขายค่ะ
DSI เข้ากู
เขาขายสกินแคร์ค่ะ
อ๋อยาคือยาปะเขาเรียกอะไรประทินผิวพวก
ประทินผิวเครื่องสำอางประทินผิว
วิตามินชื่อน่ารักนะ
ไอ้หนูเข้ามาคุยสิลูก
ชื่อดีมค่ะจริงๆชื่อดีมแต่ว่าเพื่อนเรียกลี่ใช่
อ๋อชื่อดรีม
เพราะอะไรอ่ะ
เพื่อนเรียกไมลี่เข้าปีหนึ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็อยากจะปัดเพื่อนเนาะเราไม่อยากจะบอกชื่อจริงเราก็พิมพ์ในไลน์ว่า
อ๋อ
ไมลี่จากนั้นเพื่อนเรียกไมลี่หมดเลย
ไมลี่อายุเท่าไหร่ลูกตอนนี้
25 ค่ะตอนนี้ทำเป็นเซลล์ค่ะก็คือจะขายทำสร้างแบรนด์สกินแคร์อาหารเสริมให้ลูกค้า
แต่หนูแบบดูไม่ค่อยโชคโชนในเรื่องความรักเลยนะหนูมาออกรายการนี้หนูรู้ใช่ป่ะว่า
โสด
รู้
เรื่องมันโหดสุดๆเลยนะ
รู้หนูก็จะมาโหดสุดๆเหมือนกัน
เฮ้ย
อุ้ย
ใช่
อ่ะ
เรื่องราวที่บอกว่าหนักเอางี้ก่อนถามก่อนโสดมานานหรือยัง
โสดมา2 ปีค่ะประมาณ2 ปี
2 ปีเอา
เอาแบบ soft ๆก่อนนะ soft ๆก่อนหนูมีแฟนมาแล้วกี่คน
ซอฟๆก่อน
3 คนคนแรกก็จะเป็นสมัยเรียนเรียนห้องเดียวกัน puppy love ค่ะม.5
เขามาจีบ
ไม่เราไปจีบเขา <laughs> คือเหมือนเราไปกินข้าวกับเพื่อนในห้องเหมือนไปกินหมูกระทะกันแล้วเหมือนเรากลับบ้านคนเนี้ยก็ทักมาถามว่าถึงบ้านยังเป็นไงบ้างทำไมเป็นห่วงเราจังเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบเป็นแฟนกับเราปะเป็นแฟนกับเราปะอย่างนี้เลย
เดี๋ยวนะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้คุยกัน
เดี๋ยว
เพื่อนแค่ถาม
ไอลี่ไอเนี้ยขอทำความเข้าใจตัวนี้ก่อน
ใช่ ค่ะ
มึงเคลียร์น้องดิ
มึงคุยกันมาก่อนไหม
ไม่เคยคุยกันเลย
แมตช์แรกก็คือหมูกระทะ
ใช่แล้วก็ขอคบเลยใช่อย่างเงี้ย
แล้วขอเขาคบเลย
แปล
เราเล่นกับ
หรือว่าหนูชอบเขาอยู่แล้ว
ว่า
เพื่อน
มันต้องมีใจชอบ
เปล่าเขาหล่อ
ไม่มีเลยเหมือนเราเล่นเฉยๆ
ฮะ อยากรู้แค่ว่าคำถามที่ถามก็ถามเล่นไหม
ทำเล่นแต่เขาเอาจริงเขาก็บอกว่าเอาดิอย่างเงี้ย
ไม่มันไม่ควรถามเล่นตั้งแต่มึงแล้วเอาจริงๆแล้วอ่ะ
สุดท้ายมันก็อ๋อได้เริ่มคุยจากตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ๋อคบกันนานไหม
ประมาณ2 ปีค่ะแล้วก็เลิกกันตอนเราเข้าปีหนึ่งก็ห่างกัน
คนละมหาลัย
สังคมเนาะมันเปลี่ยน
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วคนต่อมาล่ะคะ
เหมือนระหว่างที่เราเลิกกับคนแรกอะค่ะเราก็เหมือนพยายามง้อเขาเหมือนเราจะเอาชนะเขา ไปง้อไปง้อไปตามง้อสุดท้ายเขากลับมาคบพอกลับมาคบปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แล้วเราไม่ได้รักเขาแล้วเราก็เลิกไป
อืม
หลังจากนั้นช่วงเวลาที่อกหักจากคนที่คนแรกอะค่ะก็ไปเจอคนที่สองในมหาลัยค่ะ
อืม
อืม
ประมาณปี2เขาเข้ามาจีบอ่ะก็เลยคุยกันได้คบกันคนนี้น่าจะประมาณเกือบเกือบปีค่ะแต่คนนี้เป็นคนที่โหดที่สุดที่แบบว่าใช่เป็นแบบแรงที่สุด
อืม โหดที่สุดเลยเหรอ ทำไมอ่ะแล้วทำไมเขาถึง
คือคนนี้ตอนแรกดีมากเลยค่ะดีแบบทุกอย่างเลยตอนแรกอะไม่มีการทะเลาะกันเลยเหมือนแม่แค่คุยกันปกติอะไรเงี้ยสุดท้ายเหมือนเราไปอเมริกาแล้วเขาก็เหมือนบอกเลิกเราโทรบอกเลิกอะไรเงี้ยเราก็เลยกลับมาเคลียร์หลังจากกลับมาอเมริกามาเคลียร์เหมือนทะเลาะกันมีปากเสียงก็เหมือนรู้ว่าเขาว่ามีคนอื่น
อืม อืม
ก็คือที่บอกเลิกเราเนี่ยเพราะว่าคุณมีคนอื่นอ่ยู่ที่ไทยแต่เรากลับมาเรารู้แล้วจับได้แล้วทะเลาะกั่น
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ใช
แล้วทำไมถึงต้องลง
ใช่ค่ะ
ลงไม้ลงมือ
ไม้ลงมือด้วย
ก็เหมือนทะเลาะกันมีปากเสียงอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนทำอะไรไม่ได้เขาก็บีบคอแบบ
แล้วหนูตีเขาไหมหนูสู้ไหม
ทุ่มอะไร ก็ผลักๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่เขาก็จะแบบรุนแรง
อ่า
แล้วพอมันลงไม้ลงมือแล้วมันไปจบตรงไหนอะใครมาช่วยหรือว่าหยุดกันหยุดเอง
ไม่มีค่ะเราเขาก็หยุดเองเราก็เอาของออกมาแล้วก็ออกไปตอนแรกคือเรา move in ไปอยู่ด้วยกันไงค่ะวันนั้นเข้าไปเคลียร์เอาของออก
แล้วออกหนูออกเลยปะ
ออกเลยค่ะแต่ออกไปก็คือ
ไปเช่าห้องข้าง
<laughs> อยู่ห้องชั้นเดียวกัน
ฮะ
หมายถึงว่าหนูห้องหนูเนี่ยก็คืออยู่ข้างห้องเขาอยู่แล้วเหรอ
คนละฟากแต่อยู่ชั้นเดียวกัน
อ๋อ
คนละวิงคนละวิง
คอนโดเดียวกันคนละวิง
คนละวิงคนละวิง
คนละ
ใช่
แต่พอมาคบกันก็เลยอ้าวฉัน
ปีก
อ่ะ move
ย้ายไปอยู่ห้องเธอก็ได้
อ๋
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อเข้าใจแล้วเราก็ทิ้งห้องเราแต่ว่าเราก็ยังเช่าอยู่นั่นแหละ
อ
ใช่
แล้วหนูยังอยู่ตรงนั้นอีกนานไหมแบบหลังจากเลิกกันแล้วอะ
อยู่จนเรียนจบค่ะ <laughs> อยู่จนเรียนจบ
เคยมีขึ้นลงขึ้นลิฟต์เจอกันไหม
เจอเขามากับแฟนใหม่เราก็ทำเหมือนไม่รู้จักเราก็ทำนิ่งๆแล้วก็ลงลิฟต์ไปอะไร
เดี๋ยวนะแปลว่าจากวันนั้นน่ะที่บีบคอที่ตีกันเนี่ยคือหนูจบเลยเหรอ
ค่ะ ก็จบเลยค่ะ
เฮ้ยโอเคโอเคเพราะเหมือนรู้แล้วว่ามันหนักข้อแล้วอะมันไม่ได้แล้ว
แต่ตอนที่ทะเลาะกันนั้นก็คือเลิกกันไปประมาณแบบวีคสองวีคแล้ว
แค่เราจะไปเอาของนี่แหละมันก็เลยมีปัญหา
ใช่มันก็เลยมีปัญหากัน
โอเค
ผ่านไป1 ปีมึงคิดว่าเรื่องนี้จบปะ
จบแล้วจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ยังไม่จบค่ะ
หนึ่ง
บ้าจบไปแล้วดิมันจบไปแล้ว
เดี๋ยวนะ 1 ปีอะขึ้นลิฟต์ลงเนี่ยเห็นแล้วเขามากับแฟนใหม่
โว้ย มันจบไปแล้ว
ยังไม่จบค่ะ
ทำไมอะทำไมอะ
มึงจะทำไม แป๊บนึงนะมึงกระจายมาเหรอเนี่ย
ดูทีวี
โอเค
มึงสังเกตว่าน้องคุยไม่ค่อยมองกูมึงมองมึงตลอดพี่แต่ตัวไม่น่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือ
ก็ผ่านจากคนนี้ค่ะก็ประมาณปีหนึ่งเราก็เหมือน hurt มากกับเรื่องนี้เราก็เริ่มคุยกับคนใหม่ละคนที่3 ระหว่างคุยกับคนที่3ไปไปมาๆอยู่ดีมีผู้หญิง
เออ อืม
direct message มาเป็นแบบรูปแฟนเก่าเราอ่ะคนที่2ถือมีดแล้วก็ชี้กล้องอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแฟนคนไหนนะ
ชี้กล้องค่ะ คนที่ 2
คนที่สองแล
คนที่อยู่คนละวิงเนี่ยนะ
ใช่ ใช่คนที่อยู่คนละวิ
คนละ
้
งใช
วิง
วแฟนเขาเหรอ
อ่ะจำลอ่งเหตุการณ์จำลองเหตุการณ์
หนูเป็นคนใน IG ใช่ไหมคะก็คือเห็นภาพผู้ชายถือมีดอย่างนี้
อ่ะภาพผู้ชายถือมีด
ใส่กล้องใส่กล้อง เออใส่กล้องประมาณนี้ค่ะประมาณนี้
ประมาณนี้ภาพ
โอ๊ต
ใช่
ตามึงขวางแล้วนะมึงส่งยาจริงไหมนะ
Method กูเรียกแบบ method
เหมือนอยู่นะ
ต่อ
ก็ประมาณผู้ชายถือมีดอะไรเงี้ยเราก็เลยโทรไปหาผู้หญิงคนนั้นว่าแบบเออเกิดอะไรขึ้นทะเลาะกันหรอแล้วได้ยินเสียงดัง
อ๋อเดี๋ยวนะแปลว่าไมลี่รู้จักกับผู้หญิงคนนี้เหรอ
รู้ก็คือรู้ว่าเขาเคยกุ๊กกิ๊กกันก่อนคบเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อก็เลยมีเบอร์ก็เลยเป็นห่วงเขาว่ามึงจะโดนเหมือนกูไหม
ใช่ แบบ มี
ไดเรกไปไดเรกไป
เหรอ
IG เขา IG มาใช่ค่ะเราก็โทรไปใน
อ๋อ
IG นั่นแหละว่าแบบ
เออ
เออเป็นไรทะเลาะกันหรอได้ยินเสียงดังในชั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออคืออะไรหนูไม่รู้เรื่องก็คือสรุปว่าแฟนผู้หญิงคนเนี้ยเขาไปทะเลาะกับแฟนเก่าเราก็มีการแบบถือมีดถือไม้
เออ เออ อ๋อผู้หญิงเขามีแฟนอยู่แล้ว
ใช่ ผู้ชายก็มีแฟนอยู่แล้วแต่ก็มาทะเลาะกันแล้วเราก็ไปยุ่งอีกใช่
เสร็จปุ๊บแล้วหนูเป็นไงความที่เราเป็นชาวบ้าน
ถือมีดขู่
เออเราเป็นชาวบ้าน
เราไม่ยุ่งเลย
เราทำไง
หนึ่งเราก็เลยไปเคาะประตูห้องเขาเราก็เลยไปเคาะประตูห้องเขา เป็นอะไรกันทะเลาะกัน
ไม่ต้องไปยุ่ง
ไม่เราไม่รู้ไงเราก็แบบนึกว่าแบบเขาทะเลาะกับผู้หญิงคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อเดินข้ามวิงมาแสดงความเป็นห่วง
ไปแล้วผู้หญิงคนนั้นอยู่ห้องตรงกลางระหว่างวิงเขากับวิงเรา
คอนโดมึงไม่มีชั้นอื่นแล้วเหรอ ไม่มีที่อื่นให้ไปแล้วเหรอเฮียอยู่กันตรงเนี้ย
ซึ่งไอห้องที่เดินผ่านเนี่ยก็คือห้องที่มึงเพิ่งไดเรกไปเมื่อกี้ด้วย
ห้องนั้นนะผู้หญิงไม่อยู่เป็นผู้ชายคนนั้นอยู่กับแฟนเก่าเราใช่เป็นแฟนเขากับแฟนเก่าเราอยู่เราก็เลยไปเคาะเปิดประตูหน่อยจ้าอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นแฟนเขาอยู่ เหมือนเขากำลังจะมีเรื่องกัน
ใช่ก็มีปืนจ่อหัวกันเลย
ปืนจ่อหัวมา
จะยิงหัวแล้วจะยิงตรงนั้น
ปืนจ่อหัวทำไม
ปืนจ้องจะยิงตรงนี้
ปิ้วปิ้ว
ใช
อะไร
่
ตอนเนี้ยกูงงไปหมดแล้วใครเป็นแฟนเก่าใครอะไรยังไงใครมาปืนไอ้เหี้ยมามีดกูยอมรับนะกูตกรถไปสักพักแล้ว
คือ อย่างงี้ หนูจะเล่าให้ฟังสมมุติว่าหนูคือไมลี่ใช่ป่ะหนูคบพี่โอ๊ตหนูเลิกไปพี่โอ๊ตไปมีผู้หญิงใหม่พี่โอ๊ตไม่มีพี่โอ๊ตไปคบกับอีฝน
โอเคเลิกไป อยู่คนละวิงคนละวิงกัน อ่ะกูขอฝนโอเค
เสร็จปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งตู่คบกับนี่
คบไอ้บัส
คบกับบัส แล้วตู่ก็ดันมาคุยกับพี่โอ๊ต
กูไปมีชู้กับตู่อีกทีนึงแต่กูคบกันนี่อยู่มึงอย่าเพิ่งนะมึงอยู่เฉยๆนะอย่าเพิ่งพูดนะเดี๋ยวกูงงไอ้บัสก็เลยมามีเรื่องกับกู
มึงก็ ถูกต้องแค่นั้น
แล้วมึง
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไปเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเขาตรงนี้
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
อ้าวแล้วไปทำเหี้ยอะไร
ก็กูถึงถามไงว่ามึงไปเพื่อ
หนูนึกว่าเขาทะเลาะกับผู้หญิงคนนั้นเขาบอกไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยหนูก็เออได้ได้เดี๋ยวพี่ไปดูให้
อ๋อแต่พอเปิดเข้าไปเสือกเป็นผู้ชายสองคน
ใช่จะ
ก็
กำลัง
เป็นผู้ชายสองคนใช่
คือเป็นพี่ไอ้บัส แล้วใครเจาะใครคนนู้น
แฟนผู้หญิงคนนั้นต่อแฟนเก่าเรา
ไอ้บัสเอาปืนจ่อพี่
ไอ้บัสจ่อ
ต่อแฟนเก่าเราใช่ค่ะ
โอ๊ต
แล้วหนูทำไง
บัสจ่อพี่โอ๊ต
หนูก็ด้วยความอะไรก็ไม่รู้ไปยืนอยู่ตรงกลาง
คิวบิลหนูคิวบิลหนูเลยหยิบมีดออกมาใส่
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไปยืนอยู่ตรง
ชุดเหลือง
ในหนังสมมติมึงในหนัง
กลางอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยหลิวเต้าหัวเหรอ
ตรงนี้ต้องสโลว์แล้ว
สมมติเขาจ่อปืนขอเธอมีเรื่องกันเหรอ
จ่อปืนเขาอยู่
เฮ้ยเปิดเข้าไปเจอ
ใช่แบบนี้เลยภาพนี้เลยใช่ภาพนี้เลยอย่างนี้เลย
เธอ ไม่สระผมเหรอ
เธอ โดน
แล้วดูเอาตัวไปขวางแล้วทำไงอ่ะแล้ว
แล้วหนูไปยุ่งกับเขาทำไมอ่ะการอะ
ก็แบบ เราเห็นภาพนั้นเราก็แบบตกใจอะไรเงี้ยเราทำอะไรไม่ถูกเราก็เข้าไปตรงกลางแล้วก็แบบเออใจเย็นๆเธอใจเย็นๆกันสุดท้ายแฟนเขามาก็ตำรวจมาอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นบีบีกันไม่ใช่ปืนจริง
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรอีกขึ้นอีกไหมแบบมัน spark กันกลับมาคบกันไหมหรือว่าเลิกกัน
ไม่
อย่าบอกว่ามึงยังไม่ย้ายคอนโดอีกนะ
<laughs> ยังไม่อยากยังไม่อยาก หลังจากนั้นก็เขาก็มาขอโทษแบบขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออที่ช่วยเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ช่วย อันนี้คือกลายเป็นว่าจบขาดเลยเป็นเพื่อนกันไปเลย
ใช่ก็จบขาดก็ไม่ติดต่อกันค่ะก็แบบเลิกกันไปเลยใช่
อ๋อไม่ติดต่อกัน
จนมาคบคนที่สาม
ก็ยังอยู่คอนโดเดิมไหม
คนที่สาม ไม่อันนี้คือเรียนจบแล้วก็คบโอเคค่ะดีก็เป็นค่อนข้างจะแบบสบายใจอะไรเงี้ยแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือเขาติดเกม
โอเค อืม อืม ติดขนาดไหนอะ
ประมาณ3-4 ชั่วโมงต่อวันเลิกงานอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะเล่นเกม
อ๋อคือเขาอยู่กับเกมเลยเขาไม่ตอบไม่อะไรเราเลยใช่ไหม
ใช่เขาจะอยู่กับเกม ใช่ก็จะแบบเออโทรมาได้คุยได้แต่แบบเขาก็ไม่ได้โฟกัสเราอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เล่นเกมเราไม่ได้ว่าอยู่แล้วแหละเล่นไปเลยแต่แบบเสาร์อาทิตย์เราไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นเกมอยู่ไม่ค่อยมีเวลาด้วยกันหลังๆเราก็รู้สึกว่าเออเราทุ่มเทให้เขามากเลยเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เรา
อ่า อืม ก็ยังเล่นเกมอยู่มีเวลา มันก็
หรือหนูไม่ไปเล่นเกมกับเขาอ่ะ
ก็รู้สึกน้อยลง หนูเล่นไม่เป็นหนูเล่นเป็นแต่แบบโทรศัพท์เอาวีอะไรอย่างเงี้
อ๋
อ๋อ
ยแต่อันนั้นเป็นคอมไหมคะ
อโอเค
มันก็เลยเหมือนแบบเอ๊ะกูมีแฟนก็เหมือนไม่มีก็เลยงั้นก็จบดีกว่า
ค่ะใช่ ใช่
หลังจากคนนั้นก็โสดเลย
ก็สดเลย
ไม่มีคนคุยด้วยเลยเหรอ
กี่ ปีนะกี่ปีนะ
มีค่ะ2 ปีก็จะมีคนคุยเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยแต่
ว้าว
มี
ว่า
ดารามาจีบบ้าง
โอ้เพราะเขาน่ารักอยู่นะ
อู้เหรอเหรอ
ก็จะมีบ้างเข้ามาแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาเรื่องแบบเซ็กส์อะไรประมาณนี้ใช่
อ๋อ
ทำไมเขาพิมพ์มาเลยขอมีเซ็กหน่อยเงี้ยเหรอ
ไม่เขาถ่ายชุดว่ายน้ำสวยมึงดูสวดเขาด้วย
ก็ไม่แบบ เออใส่ชุดว่ายน้ำ
เปิด
มึงดูสวดเขาค่ะ
เอาอีกแล้วเพื่อนกูให้กูค้นอีกไอ้สัตว์
Open
เออก็เลยแต่ว่า
เออโอ้โห โอ้ย หนูเซ็กซี่มากเลยเนี่ย
เซ็กซี่
ใช่ค่ะลุคมันจะแบบเซ็กซี่นิดนึง
เออเซ็กซี่ แต่พี่ว่าดูพอดีนะคือไม่ได้หมายแบบมันไม่ได้ดูแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออดูน่ารัก
แล้วก็แบบมาจีบมาจีบพอจีบสักพักเหมือนพอแบบเออเราเริ่มจะอยากไปเจอแล้วเขาก็บอกว่าเออพี่ไม่ได้อยากมีแฟนนะ
เออ คือเขาชัดเจนตั้งแต่แรก
ชัดเจนใช่ชัดเจนตั้งแต่แรกค่ะ
หนูว่ามันอาจจะเป็นเพราะภาพใน IG ด้วยไหมที่เราลงได้ไม่มีความเซ็กซี่มีอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
อ่าด้วย ด้วยอาจจะด้วยใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมก็มีผลในการที่แบบเขาทักมาแล้วเขาจะมุ่งไปทางนั้นเลยถูกป่ะ
ใช่ใช่ด้วยค่ะ
อ่ะแล้วคนที่แบบว่าเป็นแบบคนมีชื่อเสียงมาจีบอย่างนี้หนูไม่ชอบบ้างเหรอ
เรารู้สึกว่าเขาก็จะมุ่งไปทางนั้นเราก็ไม่ไปเจอไม่อะไรเลยเราไม่ค่อยชอบ
ดารา เพราะอะไรถึงคิดว่าเขามุ่งไปทางนั้นนะประโยคมันมาแบบนั้นเหรอ
ก็แบบเออเดี๋ยวส่ง location ให้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ถามชื่อเราแต่ส่ง location ให้เราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมึงยังไม่ทำความรู้จักกูเลย
ใช่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบ one night เราไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ
สเปคล่ะสเป
เออ
สเปคจริงๆชอบคนยิ้มสวยเนาะเป็นเหมือนเป็นตัวเองอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบมี
คแบบไหน
passion
เพื่อนพี่
เป็นตัวของตัวเอง
เออ
ชอบอะไรอีกลูกชอบอะไรอีก
ก็แบบชอบมี passion ชอบมี passion เหมือนแบบตั้งใจทำอะไรสักอย่าง <laughs> ขอโทษค่ะ ไม่ใช่แบบนั้น
เพื่อนพี่จากเมื่อกี้ที่ยิ้มอยู่หน้าเป็นไง หมายถึงว่าต้องห่ลงไหลห
เออใช
จบตั้งแต่ข้อ2แล้วไอ้เหี้ย
รือ มีความแบบเก่งในทางอะไรทางหนึ่งก็ได้
มี goal เป็นของตัวเองอะอะไรทางหนึ่งใช่ใช
มีอะไรอีก
่ สูงหน่อยขาวหน่อยแบบรักสะอาดอะไรเงี้ยดูแลตัวเองหน่อย
สูงต้องเท่าไหร่คะประมาณ
สูงกว่าหนูได้หมดเลยใช่
หนูสูงกัน
ไอโอ๊ตมึงยืนดิ
ยืนนี้พี่โอ๊
ถ้าสู
ลองดิ
ตสูงกว่า
งก็หลังหมานี่ได้ไหม
ได้
เอ้ยได้เลยสูงเท่ากันเลยอ่ะ
โอเค โอเคไอที่ชอบนี่ส่ง Messenger ไหมลูก
ได้หมด
หนูชอบคนพกของเยอะปะ ชอบ
แล้วอะไรอีกอะไรที่ชอบอีก
อารมณ์ดี
ก็แบบชอบคนอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย
ขำไม่มีปีกมีคุยไม่มีหาง
คุยกับเราได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์ดีเว้ยไอ้เหี้ยสนุก
ชอบคนตีเหรอ
ใช่ชอบตีๆค่ะ
ตีชอบตีโอเค น่าจะสายเกาหน่อยไหมแบบนะ
เออ
เออใส่เกาๆใช่ใส่เกาใช่ค่ะ
ใช่ไหมสายเกา
แก่กว่า
แก่กว่า
แก่กว่าได้เด็กกว่าก็แบบสัก 35อะไรเงี้ยประมาณ 35ได้ยังได้อยู่
แก่ได้เท่าไหร่อ่ะ เอา 35 ได้โอเคไปได้
พูดจริงสเปคหนูง่ายนะ
ใช่ก็แบบแค่คุยกันรู้เรื่องเหมือนใช้เวลาด้วยกันได้
ผู้ชายทั่วไปเลยอ่ะ
แต่แค่อย่างที่บอกไงว่าพอคนที่ทักมาหาเขาอ่ะมันไม่ได้ถามชื่อเลยมันไปทางนั้นเลยทันที
ไปเลยค่ะ ใช่
มีอาชีพไหนที่หนูแบบชอบเป็นพิเศษไหม
โอเค
จริงๆไม่จำกัดเลยค่ะเป็นพนักงานทั่วไปก็ได้แต่ขอให้ทำงานอันเนี้ยได้ก็ขอให้ทำงานแบบว่าเลี้ยงดูตัวเองได้
นักกีฬา
อ่า
อันเนี้ยโอเคแหละ
ข้อดีค่ะ
สเปคง่ายสุด
หนูเป็นคนทุ่มเททุ่มเทมากอะไรกับเพื่อนแฟนเก่าอย่างเงี้ยเขาไม่เคยขับมาหาเลยเราขับรถไปหาเขา2
ประมาณไหนประมาณไหน
ปีเต็มอะไรเงี้ยก็ไปได้
ขยันไหมหนูขยันไหม
ก็ขยันค่ะทำงานแบบจันทร์ถึงเสาร์เลยถ่ายแบบ
ซึ่งหนูมีงานประจำด้วยแล้วหนูก็รับงานถ่ายแบบด้วยโอ้โหขยันจัง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ก็
อืม
แล้วเป็นคนขี้อ้อน
จะมีถ่ายบ้างใช่ก็จะ
มุ้งมิ้งเหรอ
เหรอ
มุ้งมิงจะติดแฟนอะไรเงี้ยค่ะ
สมมุติว่านี่พี่โอ๊ตเป็นแฟน
งี้นิดนึงก็จะแบบ skinship นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ พี่ไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่
<laughs> แบบพี่คะอะไร มิง
skinship
ใช่จะชอบ
เออ
ติดแฟน
skinship มากติดแฟนใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ไว้ใจคนแปลกหน้า
คนหน้าแปลกอย่างพวกเราได้ไหม
อย่างพวกพี่นี่ถือว่าแปลกหน้าไหม
ไม่แปลกหน้าได
โอเคโอเคโอเค
ไม่ไว้ใจคนแปลกหน้ามันยังไงอะอธิบายเพิ่มได้ไหม
้ หนูชอบไปไหนคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะก็จะเจอผู้ชายที่หื่นๆแบบมีมาชอข้างๆรถหนูก็จะค่อนข้าง
อืม
ตัวมันอะมึง
ระแวง ใช่หนูจะค่อนข้างระแวงคนมากหนู
หรอ
ไม่เดี๋ยวนะพี่นีต้องถามก่อนปกติหนูแต่งตัวยังไง
ก็จะระแวง ปกติก็คือเสื้อยืดกางเกงขาสั้นปกติเลย
ดูทรงไม่
แต่คนแบบฉันผู้แบบคนส่ง
น่าจะ โดนเนาะ
ใช่
ส่ง
มาให้ใช
มาให้เหร่อ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะสมมติพี่ดูใน IG นะแล้วถ้าหนูไม่เคยคุยกับพี่นะพี่จะคิดว่าหนูเซ็กซี่เลย
ใช่จะเป็นเชิงนั้นไป
แบบเปรี้ยวๆเหรอ
แซ่บ
เลยใช่
อ๋อเหรอ
เปรี้ยวๆเลยแต่พอมาเจอแล้วดูใน IG แม่งคนละคนเลยอะแล้วใน IG เขาเวลาเขาโพสต์ attitude มันดูเซ็กซี่ด้วยแหละคนก็เลยส่งแบบ
อืม
ใช่แต่จริงๆหนูเป็นคนแบบตลกตลกให้ฮากับเพื่อนแบบไปไหนกับเพื่อนอะไรเงี้ยปกติเลยแบบธรรมดา
บ้ากามมา
เออ
มากๆใช่
คือ
ข้อเสียล่ะคะ
ก็เสียด้วยความที่ทุ่มเทอะไรเงี้ยค่ะมันก็บางทีมันก็เกินตัวเราไปหน่อยอะหนูจะเป็นคน
เออ
sensitive ใช่ด้วยความ
อ๋อเข้าใจแล้วพี่โอ๊ตเหมือนที่พี่โอ๊ตเคยพูดคนที่เขาใส่ใจทุกคนเกินน่ะมันก็เลย
ใช่
ใช่ใช
ต้องการการดูแล่กลับเออ
มันเป็นขั้วตรงข้ามกันเว้ยก็คือมันเหมือนแบบคู่สีตรงข้ามอ่ะพอเราใส่ใจเยอะๆเวลาได้กลับมาน้อยจะรู้สึก
เออ อืม
ใช่
น้อยใจ
ทำไมล่ะฉันทำให้
ใช่เราก็จะรู้สึกว่าใช
อืม
เธอทุกวัน
่ใช่เราก็รู้สึกว่าแล้วเราจะลดลงไปเองอันนี้คือข้อเสีย
อืม อืม
ข้อเสียมีอะไรอีก
ยอมเกินไป
ยอมใช่เขาอยากได้อะไรเราก็โอเคเขาแบบว่าเออไม่อยากเจอละอ่ะเราโอเคเขาอยากให้เราไปหาเราก็โอเคอะไรเงี้ยโอเคหมดเลยถ้าเป็นแฟนค่ะ
ยอมเรื่องอะไรบ้าง อืม
สุดท้ายเราก็มาเหนื่อยเองทีหลัง
อืม
นะคะ
หนูเก็บเงินเก่งไหมคะ
ใช่ เก่งค่ะเก่งก็จะทำงานแล้วก็เก็บเงินอะไรเงี้ย
ทำอาหารเป็นไหม
ทำได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้ทุกเมนูจะทำกินเอง
แต่จะกินอะไรบอกกูพร้อมซื้อให้มึง
ใช่พร้อม
แต่หนูก็มีความเป็น แม่บ้านแม่เรือนถูกไหม
ใช่
ซักผ้าอะไรอย่างนี้ดูแลผู้ชาย
ใช่ค่ะซักผ้าทำเองได้
อืม
ก็คือถ้าอยู่บ้านกับผู้ชายเนี่ยอยู่บ้านกับแฟนเนี่ยคือดูแลหมด
ได้ ใช่
ไม่ต้อง
อืม
ทั้งหมดใช่ไม่ต้องห่วงทุกอย่างอะไร
ห่วง
เซ็กอะ
เออ
เงี้ยค่ะ
เซ็กกี่คะแนน
ก็ประมาณ7-8ละกันประมาณนี้ใช่
อุ้ยถ่อมตัว
ประมาณนี้
หนู
ค่ะ
เสียงหนูเหมือนถ่อมตัวนะแต่คะแนนที่หนูให้ไม่น้อยนะ
7-8
7-8 แล้วกันจะ10แล้วลูกอีกนิดเดียว
โอเค
ก็ง่ายนะเอาจริงๆง่ายแต่ว่า
โอ
ง่าย
ประเด็
้
ง่ายๆอ่ะ
นก็คือเขาทำงานจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยแหละมันอาจจะมีความยากในการจะต้องเจอกันไหม
ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าสมมติเขาอยากเจอเราก็ยอมไปอยู่ดีอะไรเงี้ย
เออ หนูเลิกงานกี่โมงในทุกๆวันอะ
6 โมงค่ะ
โอ้ยโอเค
ใช่6 โมง
ไปเจอไปเจอได้ที่ไหนหนูเที่ยวไหนอะไรยังไงอะ
เออหนูแบบ กลาง วัน
ส่วนใหญ่จะเที่ยวแบบกลางคืนเนาะ
โอ้
ทองหล่อเอกมัย
มีร้านประจำไหมคะ
ก็จะเป็น dirty อะไรเงี้ยค่ะทั่วไปเลย
เต้นเต้นเหรออ๋อเต้นเต้น
เต้นเต้นใช่ แล้วก็จะเป็นบาร์บ้างหรือว่า
กลางวันล่ะกลางวันหนูทำงานเซลล์มันต้องไปนู่นไปนี่ตลอดปะ
เออ
ใช่ก็จะไปนี่ไปนู่นไปนี่ตลอดมีอ้อก็ส่วนใหญ่ก็จะนัดในเมืองเนาะอาจจะไปห้างก็จะ
มีแวะกินกาแฟร้านประจำบ่อยๆไหม
อ๋อ
แบบเซ็นทรัลลาดพร้าวแบบสยามอะไรเงี้ยทั่วไป
เดินเจอกันทักกันได้
แต่ว่าถ้าจะเจอก็หลัง6 โมงก็นัดได้อะไรได้อืม
ใช่ทักกันได้ นัดได้นัดได้ค่ะ
แต่ว่าไดเรกมาได้แต่อย่าไดเรกคุกคามอย่าส่งจูเลียวมา นะครับ IG น้องแซ่บมาก IG หนูชื่ออะไร
ไมลี่ DM ค่ะ
ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหนขึ้นไปตรงไหนให้น้องเขาหน่อย <laughs> ให้เขาทำงานยากเลยสัตว์
ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
ใต้หมวก
โอเคก็คือ DM ไปได้เนาะคุยได้หนูก็ขอดูประวัติก่อนนู่นนี่อะไร
ได้ DM ได้เลยคุยได้เลย
เปลี่ยน
ได
ว่าไป
ใจแล้วบนโต๊ะดีกว่า
้
โอเค
บนโต๊ะในระหว่างคุยไมลี่ DM อยู่ตรงนี้
อะไรนะลูกอ๋อไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดแม่งแล้วนะลูกโอเค
ขอบคุณครับ
คือเขาคุยง่ายเป็นคนน่ารักด้วยเป็นคนแบบจะเข้ามาในแบบลูกค้าก่อนยังได้เลยนะคุณอยากทำแบรนด์อะไรมันจีบแบบน่ารักได้อะอย่ามาจีบแบบคุกคามเลยแล้วเขาไม่
คนน่ารักมาก
one night stand ด้วยต่อให้คุณเห็นรูปว่าเขาเซ็กซี่แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไปมองภาพว่าเขายังไงก็ได้นะคือเขาก็รักนวลสงวนตัวพอสมควรค่ะวันนี้ขอบคุณน้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณร้านด้วยเนาะอนาเตอร์ราวอยู่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ชั้น 6เพราะว่าชั้น5คือโรงแรม
ครับ ดื่มเสร็จปุ๊บยังไง
เมาก็คือนอนข้างล่างเลย
เลิศ
ถ้าพี่ดิวหญิงก็คือจบแม่งคือ one stop service
กูตอนแรกกูเอ๊ะมันอยู่ในห้องเหรอวะกูก็จะไปดูนะว่ามันมีร้านอยู่ในห้องไหมอ๋อไม่มี
เอาไงอะเปิดห้องปะล่ะ
ฮะ
เปิดห้องปะล่ะ
หนูต้องไปส่งของหรือเปล่า
เอาใช่ เปิดไม่ได้ละ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ